ตำนานเมืองอู่ทอง นานมาแล้ว ในสมัยที่ดินแดนสุวรรณภูมิยังอุดมสมบูรณ์ไปด้วยผืนป่า แม่น้ำและขุนเขา มีอาณาจักรหนึ่งตั้งตระหง่านอยู่ณบริเวณที่เป็นจังหวัดสุพรรณบุรีในปัจจุบัน อาณาจักรแห่งนี้มีชื่อว่าอู่ทอง เป็นเมืองที่รุ่งเรืองด้วยการค้าขายกับต่างแดน และเล่าลือกันว่าเป็นศูนย์กลางการหล่อหลอมทองคำชั้นดี การครั้งหนึ่ง มีกษัตริย์ผู้ทรงปรีชาสามารถปกครองอาณาจักรอู่ทอง พระองค์ทรงมีพระธิดาผู้เลอโฉม ราวกับนางในวรรณคดี นามว่าเจ้าหญิงอุรสา พระองค์ทรงเป็นที่รักของเหล่าพระสกนิกร และเป็นที่หมายปองของเจ้าชายจากอาณาจักรใกล้เคียง แต่แล้วความรุ่งเรืองของเมืองก็ถูกท้าทายด้วยภัยพิบัติที่ไม่มีใครคาดคิด โรคระบาดร้ายแรงได้แพร่กระจายไปทั่วทุกหมวระแหง ผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก ทำให้กษัตริย์และเหล่าอำมาตย์ต้องหาวิธีแก้ไขอย่างเร่งด่วน เหล่าโหราจารย์ได้เข้าเฝ้าและทูลว่า หากจะให้เมืองพ้นภัยจะต้องย้ายเมืองไปสร้างใหม่ในที่ที่ปลอดโรคภัย กษัตริย์จึงตัดสินพระทัยอพยพผู้คนออกจากเมืองอู่ทอง แล้วย้ายไปสร้างเมืองหลวงแห่งใหม่ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งต่อมาก็คืออาณาจักรอยุธยาที่ยิ่งใหญ่ในภายภาคหน้า แต่เรื่องราวของเมืองอู่ทองยังไม่จบลงเพียงแค่นั้น กล่าวกันว่ากษัตริย์ทรงซ่อนสมบัติและขุมทองคำจำนวนมหาศาลไว้ใต้ดินก่อนการอพยพ โดยทรงให้สัตย์ปฏิญาณว่า สมบัติเหล่านั้นจะถูกเก็บรักษาไว้จนกว่าจะมีผู้มีบุญมาพบเจอ และจะนำพาความเจริญรุ่งเรืองกลับมาสู่ดินแดนแห่งนี้อีกครั้ง ทุกวันนี้เมืองอู่ทองก็ยังคงเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยเรื่องเล่าขานถึงความรุ่งเรืองในอดีต รวมถึงเรื่องลึกลับเกี่ยวกับขุมทัพทองคำที่ยังคงซ่อนอยู่ใต้ผืนดิน รอคอยวันที่ตำนานจะกลับมามีชีวิตอีกครั้ง